แม่ย่าสาวเดือนโอ้นี่ใส่เสื้อเบลแล้วก็เตเบลองชงด้วย
Magnifique.
แล้ววิ
Sep, sep.
ชอบกินหอย อืม
แซ่บ
แซ่บ มองเชะเว้ย
Mmh.
อืม
Mmh.
มามีเจบง
Délicieux.
เว้ยสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แม่ย่าเพิ่นสิมาเฮ็ด หอยแมลงภู่อบไวน์ค่ะพี่น้องเพิ่นใส่ เนยแล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้องค่ะนี่ ฝีมือแม่ย่าวันนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs> ย่าย่าเจ็บคอทั้งบ้านไม่สบาย <laughs> วันนี้หอยแมลงภู่หนึ่งกิโลสี่ขีดฝรั่งเศสเนาะ ฝรั่ง จากฝรั่ง
Oui.
หอยแมลงภู่ฝรั่งเศสประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ติดปิ <laughs> ติดปิ เขาเขาไม่ให้ล้างได้พี่น้องค่ะ คือเขาเฮ็ดมาให้เขาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราล้างความเค็มของน้ำทะเลหรือความความอร่อยของหอยมันก็จะออกนะคะนี่ค่ะฝรั่งวางสินะแม่ย่าว่านะคะ
Sorry. I don't
You can smell?
know.
No?
<laughs> Nothing.
Are we? I can smell. I can hear. I can taste everything. ย่าแกก็จะผัดแล้วก็เอาหอยลงไปเลยง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่แค่ไวน์กับเกลือแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ใส่อะไรเยอะนะคะฝรั่ง แกก็ใส่เกลือลงไป
And
แล้วก็ไวน์ เว้ยไวน์ลงไปเลยค่ะไวน์ขาว
Vin de Savoie.
เลยอ่าไวน์เป็นไวน์จากที่นี่ค่ะซาบัว อร่อย คนคน ง่ายๆกับพี่น้องขาหอยแมลงภู่อบไวน์ เมนูลูกสาวอยากกินเมนูลาวิเนีย <laughs> เมนูเมนูลาวิเนียออเดอร์ <laughs> ดู เราลอง
Five minutes, I think.
แล้วก็ อบ ไว้ประมาณห้านาทีค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
Close.
มาหอยแล้วก็อ้าแล้วนะคะนี่สีสวย แกไม่อบนานนะคะ น้ำหอยมันก็จะออกมา ว้าว อืม แต่เนื้อเยอะ <laughs> เนาะ inside big that's small but inside big
Elles sont belles,
เว้ย
très belles.
เว้ย
Celle du Mont-Saint-Michel.
แกก็จะ turn แล้วก็อบต่อค่ะพี่น้องค่ะ อืมสุกแล้วค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยหอมหอยแมลงภู่ อบใส่ไวน์ ร้อน ค่ะ กินคู่กับเฟรนช์ฟรายค่ะ ฝรั่งเขาจะกินคู่กับเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกับไวน์ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมากินข้าวแล้วแล้วหอยอบแมลงภู่ฝีมือแม่ย่าค่ะพี่น้องค่ะ
Bonjour, Votre Majesté.
อะไรมองเชตัว
Bonjour, Votre Majesté.
Bonjour, Majesté.
<laughs> กี่เราไปเอาเคจับน้องมีพอมากินบ่เอาไปเฟรนช์ฟรายเนี่ย อืมอามียสวัสดีค่ะทำไงคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้กินข้าวเที่ยงพร้อมครอบครัวครอบครัวนะจ๊ะ
Bientôt, on mange des moules.
เจ็บบุ้ง
Tu peux faire comme ça, tu mets ton assiette de moule là, puis à côté, dans la, dans l'autre assiette, on mettra les frites.
Mamie, tu l'as mis où?
สอนหลาน
Elle a ton assiette de frites, de moule. Puis comme ça, là-bas, tu mettras les frites. Voilà.
Et je mets où les moules?
Là.
Là.
เออ ไหนดูสิกินให้พี่น้องดูหน่อยสิคะมันกินหอยยังไงโอ้ชอบกินหอย ว้าว ว้าว น้องชอบกินหอย อ้าว
แซ่บ
แซ่บ <laughs> พี่น้องแซ่บอืมจริง
พี่น้องแซ่บ
พี่น้องกล้องประกัด
Il y a des grandes et des petites.
<laughs> กล้องเป็นไฟ อาวี นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะซดอันนี้ มีซดน้ำได้ด้วยนะพี่น้องนะน้ำ
Tu veux des frites, hein?
Les frites.
อืม
Tu veux lesquelles, hein?
La toutes,
อืมแซ่บอ ยู่ค่ะ
toutes je les prends.
Les autres, elles sont chaudes.
กินแบบฝรั่ง
Là,
<laughs> ไม่พูด อุ้ยสภาพ
prends celles qui sont pas chaudes.
แดดออกพี่น้อง
Voilà. Je prends celles qui sont pas chaudes.
อืมครับ
T'en veux pas pour l'instant des frites?
Si.
อืม
Je vais faire pareil.
Et toi, papa?
สวีทเนาะหม่ำเนาะ
Ouais, elles sont bonnes.
อืมหวาน
Et ketchup, s'il te plaît.
Elles sont très bonnes.
อืมทำไมหวานจัง หวานหวานพี่น้องละ
Mmh. Mmh.
อืม อืมตัวน้อยแต่ว่าหน่วยใหญ่นะคะ หวาน เป็นของหอยแมลงภู่ฝรั่งเศสค่ะพี่น้องค่ะ อร่อย
Mais vous vous asseyez pas sur Majesté la Reine.
อืมอันนี้เราก็ซดไวน์ น้ำไวน์อะใส่ อืม อืมครับ เอากับกองติ๊บๆอยู่เลย กินกับเฟรนช์ฟรายค่ะพี่น้องค่ะ เออ เป็นอาหารฝรั่งวันนี้พร้อมครอบครัว นานๆกินข้าวพร้อมครอบครัวมาจ้ามานะจ๊ะ
C'est des moules sauteuses, t'as vu?
<laughs> พวกเขาอยู่ข้างๆบ่เห็น มันสิเออ
Hop là.
อืม
Elles sautent bien, hein?
เสียบงเหรอ
Vraiment bonnes.
เอ้ย หวาน หวานมาก อืม หวาน มันอันเล็กแต่มันหวานเลยพี่น้อง อันเล็กแต่หวานเด้ เดี๋ยวไปติดส่งบง
Je vais goûter si c'est meilleur avec du ketchup.
อื ม
Ça, ça se mange pas, ça, c'est pas bon.
เป็นฟ้านมึงไงล่ะ
Mais
อืมอ่อน จ้าบลูอืม บังคนหน่อยวะ บอกเลย กดน้ำบังไปติด C'est bon, monsieur?
Mais c'est bon, madame.
อืม Mon cher, oui.
Mmh.
อืม
Mmh.
มามีเจ๊บง
Délicieux.
เฮ้ยอร่อยมาก แล้ววันนี้แซ่บบ่ลูก
Sep.
Euh,
<laughs> แซ่บ
Comment on dit bon en thaï?
Tu sais.
Sep.
แซ่บ
Sep.
Sep.
อื มแซ่บแซ่บมากๆอืม
Ah, sep, sep. Oui, oui.
อืม
Sep.
<laughs> เดี๋ยวกินของแม่ย่า <laughs> เอ้ ย
Ah, tu as goûté les, les frites là-bas?
เดี๋ยวกินของย่าเอออุ้ยคู่กินนะอืม อืม อืม
J'ai jamais vu des grosses frites comme ça.
เออเฟรนช์ฟรายพี่น้องใหญ่กันไงเนี่ย
Mmh.
<laughs> You not put this inside? อืมอืม อืม อืม ชอบ นั่ง
J'ai pas dit qu'ils sont là, le bon.
นั่งกินหอย
Pas te tromper, hein, celles-là, elles ont déjà été mangées.
เอ้ยเจ้าคนหน่อยคนสวยอืมค่ะแม่ย่าสาวเดือนโอ้นี่ใส่เสื้อเบลแล้วกอมเตเบลองชงด้วย อืม
Magnifique.
แล้วเว้ย
Sep, sep.
เออลองถามดิว่าสิมามีอื
Oui.
ม
Euh,
มามีไม่ สบาย
mais mamie, elle a le rhume.
เอาเว้ยเอาอะไรหุ้ม ตุ๊ดแฟมิเยสาวเดือนกับครอบครัวขออนุญาตกินให้อิ่มนะคะ วันนี้มาแบบ ครอบครัว
On veut une grosse...
<laughs> สาวเดือนก็ขอบคุณ
Tu veux goûter une grosse frite?
ทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า
Oui, merci.
สวัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
On va.
บ๊ายบายก็บ๊ายบาย
Sawadika. Bye bye.
<laughs>
<laughs>
เค้กมามีทำเจ๊บงอ่ะ อืมทำเองกินเองนะคะเจ๊บง อะไร
Ah, je sais pas. Moi, je,
อะไรกุด
je regarde.
ตอกยัดบอกุด เค้กแม่ย่าทำ เจ๊บงไหมคะโอ้ เจ๊บงนะ
Mhm.
เจ๊บง
Bravo, mamie.
เอ๊ะตัว อืม <laughs> C'est bon.
Ah oui, c'est bien.
เค้กบอม อืม อืม C'est bon.
On peut faire le même genre de gâteau avec des poires aussi, c'est bon.
เอาเลยแม่ย่าทำเค้กอร่อยอืมแสง แสงแดด
Bonne idée.